ตรวจการบ้านน้องเจนะครับ ขยันมากเลยครับ เรียนวันนี้ทั้งส่งการบ้านคืนนี้เลยนะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ อันนี้คือแบบมีแววว่าดีแน่นอนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอเช็คอาจจะมีจุดพลาดนิดนึงนะครับ อาจจะต้องแก้นิดนึง โอเค ข้อแรกนะครับ อาจจะบอกว่าตั้งสมมติฐานยังไม่ตรงนะ เพราะว่า ความทดสอบความต้องการของกระทรวงการคลังเนี่ยเขาต้องการทราบว่าสูบบุหรี่เฉลี่ยเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมครับแล้วถ้าน้อยลงอ่ะ คำ อาจจะต้องเป็น แล้วก็นะ น้อยลงต้องเป็นเครื่องหมายน้อยกว่ากับ แล้วก็มิวน้อยกว่า 12 กับมิวมากกว่าเท่ากับ 12 นะครับ ตอนนี้พอผิดตรงนี้แล้วอะ ตรงนี้เลขถูกอะไรก็ถูกนะ แต่ว่ามันจะไปพลาดตรง นี้ครับผมมันจะต้องเป็นหางซ้ายนั่นเองครับงั้นข้อนี้ก็จะผิดนะครับ เป็นหางซ้าย หางเดียวทางซ้ายด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสองหางเนี่ยเลขไอ้พวกนี้คือหนูจะถูกเก่งมากเลยนะ แต่ว่ามันพลาดนั่นเองนะครับ ก็เลย เป็นหางซ้ายนะครับ เราก็จะได้ค่าวิกฤตเนี่ยเป็นลบ2.33 CR จะเป็น Z น้อยกว่าลบ2.33 นะครับ อาจจะต้องแก้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะได้กลับมาอ่านได้นะครับ เนาะ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะปฏิเสธนั่นแหละครับ คำกล่าวอ้างเป็นจริงไหมหรือไม่เป็นจริงหรอ มันจะเป็นจริงเพราะว่ามันตรงกับที่เขาอ้างนะครับเขาก็จะอ้างตรงน้อยลง อ้างตรงนี้ครับ แล้วเราเลือกไป set H0 กับไปเลือก H1 เนี่ย แปลว่ามันจะเป็นจริงนะอาจจะต้องแก้นิดนึงนะครับคำกล่าวอ้างเป็นจริงก็คนไทยสูบบุหรี่น้อยลงกว่าเดิมจริงนะครับ โอเค ข้อต่อไปนะครับ เป็นอันนี้ถูกตั้งถูกนะครับ สูตรถูก นะครับ ค่าวิกฤตถูก ปฏิเสธความเชื่อไม่เป็นจริงใช่เก่งมากครับ แล้วก็ข้อนี้นะครับ ข้อนี้ตั้งถูกนะครับ อ้าง ฮะ เลขถูกใช้สูตรทีนะครับ โอเค แล้วก็เปิดตาราง สองหางถูกต้องครับอัลฟาจะบอกว่าหนูพลาดนะครับ ตรงนี้มันต้องจุด05ลูกมันมีจุดอยู่หน้าศูนย์เห็นไหม ตรงนี้ก็เลยไม่ใช่ 0.5 นะครับ แต่ก็เป็น 0.025 เนาะแล้วก็เปิดตารางเนี่ยก็ดูอีกเลขหนึ่งนะครับ มันจะได้เป็น2.093นะครับกับลบ 2.093 ลองเช็คดูนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ยอมรับอยู่ดีครับ พอยอมรับเสร็จเนี่ย ยอมรับนะ จริงนะครับโฆษณาเป็นจริงใช่สรุปได้ดีเลยนะครับอันนี้ แล้วก็เก่งมากที่คำนวณได้นะครับคำนวณตรงนี้ได้เลยเยี่ยมเลย ต้องเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ข้อขอ p ตรงนี้อาจจะ คนนี้หลายคนจะติดครับ ตั้งถูกแล้วนะครับ สูตรถูกแต่ว่าการแทนค่าเนี่ยสงสัยว่า p hat มาจากไหนp hat ว่า x bar ส่วน n ไม่ได้แหละ ไม่ใช่ x bar นะลูกเป็น x ส่วน n เฉยๆนะครับ x ส่วน n เฉยๆไม่ bar นะx เนี่ยให้นับจำนวนรถมาครับ ว่ามีกี่คันที่มีน้อยกว่าที่วิ่งได้เกิน 20 เป็นนับจำนวนคันนะครับแล้วก็จะนับ ได้ 11 คันนะครับ มันจะแทนด้วย 11 ส่วน 20 ตรงนี้ p hat ก็จะเป็น 0.55 ตรงนี้แก้เป็น 0.55 นะครับ นั้นแล้วลองกดใหม่ดู n 20 ใช่ใช่ตัวอื่นแทนถูกแล้ว มันจะได้เป็นลบ 0.456 นะครับลองแก้ดูนะคือที่นับ 11 คันก็คือนับจำนวนนะครับว่ามันมีกี่คันที่เกิน 20 นี่พี่เชอร์หนูจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ วิกฤตตรงนี้2มันจะได้ 2.05 ใกล้ที่สุดไม่มีสีนะครับ 2.05 จะใกล้กว่า นั้นแล้วก็อันนี้จะเป็นฝั่งนี้แทนค่าที่แก้แล้วอะเป็นลบ0จุดนะครับ แล้วก็ วิ่งเกิน การสรุปนะครับ มันจะเป็นยอมรับนะครับ เป็นยอมรับ ถ้าแก้แล้วว่ามันจะเป็นยอมรับ นะฮะพอยอมรับเสร็จเนี่ยก็แปลว่าที่วิ่งเกิน 20 ตัวเนี่ย ไม่จริงแล้วแหละนะครับ ก็คือให้ตอบไม่จริงนะครับ ไม่เป็นจริงนั่นเองแก้นิดนึงนะ โอเค ข้อหน้านี้น่าจะถูกแหละ นี่คือทดสอบแปรปรวนนะครับ ตั้งถูกต้อง นะตั้งถูกต้องนะครับ แล้วก็ chi square ถูกต้องนะครับ หา x bar กับ x กำลังสองเก่งมากเลยอ่ะ อันนี้ดีมากเลยนะ อันนี้ไม่ธรรมดานะครับ บอกเลยที่ทำได้แบบเนี้ยเก่งมากเลยนะ มีแววดีมาก แล้วก็ตรงนี้นะครับ ทางด้านซ้ายเอา1ลบ อ่าฮะ CR เขียนได้ดีครับ แล้วก็ปฏิเสธ การสรุปเนี่ยดีมากดีมาก ลอกมาเลยความแปรปรวนตืดๆไม่น้อยกว่าเนี่ย ไม่จริงนะครับ ใช่ดีชื่นชม นะครับ แล้วก็หรือจะบอกว่าน้อยกว่า 4,900 เลยก็ได้ แต่เนี้ยคือดีแล้ว perfect นะ โอเค ข้อต่อไปนะครับ มากกว่าเท่ากับตั้งถูกแล้วนะครับ อือฮึถูกดี แล้วก็ ตรงนี้นะครับเปิดทางถูกต้องฝั่งขวาไม่ต้องเอาหนึ่งลบนะครับ แล้วก็มากกว่า 10,000 กรัมจริง โอเคเลยเยี่ยมมากเก่งมากครับ นะไหนลองดูข้อที่พลาดนะครับ แต่ว่าเก่งมากๆเลยครับชื่นชมแล้วก็งานเรียบร้อยดีมาก ชอบมากนะครับ